นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยกรณีผู้ผลิตรายการช่องส่องผีเข้าขอขมาท้าวสุรนารีหรือย่าโมและย่าบุญเหลือเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนและขอไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต พร้อมกับเรียกร้องให้รายการลบคลิปนะครับโดยเฉพาะที่เผยแพร่ใน YouTube เพราะเกรงว่าคนที่มารับชมในภายหลังจะเกิดความเข้าใจผิดซ้ำอีกครับ
คนนครราชสีมากับคุณย่าโมเนี่ยผ่านการ ท้าทายอย่างนี้มามาตลอดนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าคนโคราชเองก็พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักความศรัทธาในย่าโมย่าบุญเหลือวีรกรรมทุ่งสำริดยังเหมือนยังมีเหมือนเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมนะครับแต่แต่ก็ในส่วนของจังหวัดก็จะมีการฟื้นฟูด้วยการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเทิดทูน วีรกรรมของทุ่งสำริดอีกสักครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลาเดือนสองเดือนนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่อยากจะ ปกป้องหรือว่าอยากจะ แสดงถึงความศรัทธาต่อวีรกรรมของคุณย่าโมย่าบุญเหลือ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับกรณีสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมาแจ้งความตามพรบคอมพิวเตอร์ ทางพันตำรวจเอกกฤติยาเหล่าประสบวัฒนาผู้กำกับการสภ.เมืองนครราชสีมาเปิดเผยว่าขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานและยังต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมจากกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและกสทช.ขณะที่การลบคลิปวิดีโอออกจากสื่อออนไลน์หากยังไม่ปฏิบัติตามก็จะประสานกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อขอใช้อำนาจทางศาลดำเนินการครับ